สวัสดีครับนักเรียน Learn Thai by KruPom ในวันนี้ เรามาเรียนเรื่องคำยืมจากภาษาเขมรกันครับ แต่เราต้องมาทบทวนกันก่อนว่า ประเทศไทยยืมภาษาจากต่างประเทศมาใช้ได้อย่างไร ภาษาไทยที่เราใช้พูดและเขียนกันในทุกวันนี้ มีหลายคำเลยนะครับ ที่ยืมมาจากคำในภาษาต่างประเทศ และนำมาใช้ มาสร้าง มาปรับเพื่อใช้ในภาษาไทย เช่นคำว่า ทุเรียน ราชาแห่งผลไม้ไทย ก็ไม่ใช่คำไทยแท้นะครับ แต่เป็นคำยืมมาจากคำในภาษามาลายูว่า ดูรียัน ซึ่งแปลว่าผลไม้ที่มีหนาม หรืออย่างคำว่ากะปิ อาหารที่เราคุ้นเคยกันดี คำนี้ก็มาจากภาษาเมียนมาที่ว่า งาปิ ซึ่งแปลว่าปลาหมักนั่นเองครับ สาเหตุที่ภาษาต่างประเทศปะปนในภาษาไทย ก็มีอยู่หลายสาเหตุเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สภาพภูมิประเทศที่ประเทศไทยมีอาณาเขตติดต่อกับประเทศต่างๆ การติดต่อค้าขายกับต่างชาติตั้งแต่สมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน ที่นอกจากการแลกเปลี่ยนสินค้ากันแล้ว ยังมีการแลกเปลี่ยนและเรียนรู้ภาษาซึ่งกันและกันด้วยครับ ตลอดจนการเผยแผ่ศาสนา และการเข้ามาของวัฒนธรรมของชาติอื่น ๆ การศึกษาและวิทยาการต่างๆ จากการที่คนไทยไปศึกษาต่อต่างประเทศ หรือในเรื่องของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศไทยกับต่างประเทศ รวมถึงการอพยพของคนต่างถิ่นที่เข้ามาในประเทศไทย ก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางภาษา และเอื้อต่อการยืมคำของชาติอื่น ๆ มาใช้ในภาษาไทยเป็นจำนวนมากครับ ส่งผลให้คำในภาษาไทยมีหลายพยางค์ เป็นคำควบกล้ำ และที่สำคัญ หลายคำมีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา ส่งผลให้ภาษาไทยของเรามีคำศัพท์ให้ใช้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ นักเรียนเริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับ ว่าเราจะรู้ได้อย่างไร ว่าคำไหนเป็นคำยืมมาจากภาษาต่างประเทศ และคำที่ยืมนี้มาจากภาษาอะไร นั้นครูจะให้พี่เคพีพาไปเรียนรู้กับวิธีสังเกตลักษณะของคำยืมในภาษาต่างๆ ที่นิยมใช้ในภาษาไทยกันเลยดีกว่าครับ
ขอบคุณครับ KruPom สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรามาเรียนรู้คำยืมจากภาษาเขมรกันครับ คำยืมภาษาเขมรเป็นภาษาที่ภาษาไทยยืมมาใช้อยู่หลายคำเลยนะครับ โดยเฉพาะราชาศัพท์ เพราะว่าในอดีตไทยกับเขมรปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ รวมถึงมีลักษณะทางภาษาที่เป็นคำโดดเหมือนกัน มีรูปแบบและการออกเสียงที่คล้ายคลึงกันด้วยครับ แต่ภาษาไทยและภาษาเขมรก็มีข้อแตกต่างกันอยู่ดังนี้ครับ ลักษณะคำภาษาเขมรในภาษาไทย มักขึ้นต้นด้วย บัง บำ บัน และบันรอหัน เช่น บังคับ บำบัด บันดาล บรรเลง คำยืมภาษาเขมรมักสะกดด้วย เจ้าหญิงน้อยโดนเสือลากลงเรือ นั่นคือ มักสะกดด้วย จอจาน ยอหญิง นอหนู ดอเด็ก สอเสือ ลอลิง รอเรือ เช่น อาจ สำราญ เดิน โปรด ดำรัส ตำบล ขจร มักออกเสียงแบบอักษรนำ แต่จะไม่ปรากฏหอนำหรืออนำยอ เหมือนคำว่าเขมรนั่นแหละครับ เช่น ถนน ขนม จรวด ตโนด คำเขมรมักแผลงคำได้ เช่นคำที่ขึ้นต้นด้วยขะ แผลงเป็นกระ เช่น ขดาน เป็นกระดาน ขจอก เป็นกระจอก คำที่ขึ้นต้นด้วยผะ แผลงเป็นประ เช่น ผสม เป็นประสม ผจญ เป็นประจน คำที่ขึ้นต้นด้วยประ แผลงเป็นบัน เช่น ประจบ เป็นบรรจบ ประทุก เป็นบรรทุก นอกจากนี้มักขึ้นต้นด้วยสระอำที่เกิดจากการเติมสระอำหรืออำนอที่พยางค์หน้า เช่น เกิด เป็นกำเนิด ขจัด เป็นกำจัด ชาญ เป็นชำนาญ ตรวจ เป็นตำรวจ และที่สำคัญคือคำเขมรในภาษาไทยเป็นคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์เลยสักคำนั่นเองครับ เรียกได้ว่าคำยืมจากภาษาเขมรในภาษาไทยที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมีอยู่มากมายทีเดียวนะครับ
และเพื่อให้น้องๆ เข้าใจมากยิ่งขึ้น KruPom ได้แต่งเพลงบังออนคำยืมภาษาเขมร เพื่อเป็นตัวช่วยให้น้องๆ จำวิธีสังเกตคำยืมจากภาษาเขมรได้ง่ายขึ้นด้วย จะเพราะขนาดไหนไปร้องพร้อมกันเลยครับ ไปกันเลย
คำว่าบังเอิญและแม่บังออน ขึ้นต้นโดยบังแน่นอน บังคับบังคมบังเกิดไม่ใช่คำอื่นคำไม่แน่นอน ไม่ขึ้นโดยบังแค่เท่านั้น ยังขึ้นโดยคำอื่น มีบำมีบันบันรอหันบำนานบันไดและบรรจบคำว่าบังเอิญและแม่บังออน ขึ้นต้นโดยบังแน่นอน บังคับบังคมบังเกิดไม่ใช่คำอื่นคำไม่แน่นอน ไม่ขึ้นโดยบังแค่เท่านั้น ยังขึ้นโดยคำอื่น มีบำมีบันบันรอหันบำนานบันไดและบรรจบ ยังมีหญิงเรือและนอหนูคำแม่กลเจริญจำเนียนเดินตำบล มีจานเด็กซอเสือไงพาได้ตัดโปรดคำแม่กด มีคำควบกล้ำอักษรนำอยู่ในพยัญชนะตนฉันลอฉันเลยสวยไงและเรากระบือสนองปรุงทำเนาจำนายตำรวจคำนาและกำเนิดบำรุงดำเนินคำเหล่านี้เกิดจากการแพลงมีแค่นี้จำได้นะเออเพราะว่ามันคือคำเขมรที่แปลง และในตอนนี้ขอให้เธอทบทวนคำว่าบังเอิญและแม่บังออนขึ้นต้นโดยบังแน่นอน บังคับบังคมบังเกิดไม่ใช่คำอื่นคำไม่แน่นอน ไม่ขึ้นโดยบังแค่เท่านั้น ยังขึ้นโดยคำอื่น มีบำมีบันบันรอหันบำนานบันไดและบรรจบคำว่าบังเอิญและแม่บังออนขึ้นต้นโดยบังแน่นอน บังคับบังคมบังเกิดไม่ใช่คำอื่นคำไม่แน่นอน ไม่ขึ้นโดยบังแค่เท่านั้น ยังขึ้นโดยคำอื่น มีบำมีบันบันรอหันบำนานบันไดและบรรจบ
และนี่ก็คือหลักการสังเกตลักษณะของคำยืมภาษาเขมรนั่นเองครับ น้องๆทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวน และฝึกจำแนกคำยืมภาษาเขมร จากเกมที่ KruPom ได้ออกแบบไว้ให้นะครับ ขอสปอยไว้ก่อนเลยว่าพี่เคพีไปลองเล่นมาแล้ว สนุกมาก และวันนี้พี่เคพีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้ากับ Learn Thai by KruPom สำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับใครที่เข้าไปเล่น Gamification ฝึกคิดพิชิตคำเขมร สามารถดูตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่น ผู้เล่นใหม่ทุกคนต้องสมัครสมาชิก เพื่อเข้าสู่ห้องเรียน Learn Thai by KruPom โดยกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน และอย่าลืมชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านของตัวเองเด็ดขาด เพราะคุณจะต้องใช้ Account นี้สะสมเหรียญคะแนนไว้ให้ได้มากที่สุด เพื่อมาแลกรางวัลท้ายเทอมนั่นเองครับ หากผู้เล่นทุกคนลงชื่อเข้าใช้ได้สำเร็จ ก็จะเข้าสู่ห้องเกมฝึกคิดพิชิตคำเขมรครับ ที่นักเดินทางทุกคนจะต้องทำภารกิจให้ผ่านทั้ง 4 ด่าน ดังนี้ครับ ด่านแรก ด่านคิดใคร่ครวญทบทวนคำเขมร ที่ผู้เล่นจะต้องจำตำแหน่งของการ์ด จากนั้นก็จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพให้ถูกต้องภายในเวลา 3 นาทีครับ ซึ่งผมมีหินให้ด้วยครับ แต่ทุกคนลองหยุดคลิปและทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ ด่านที่ 2 ด่านคิดคัดแยกจำแนกคำเขมร กติกาคือ ผู้เล่นทุกคนจะต้องกดเลือกเฉพาะคำเขมรให้ถูกต้องทั้ง 10 คำภายในเวลา 2 นาที แต่ท้าทายตรงที่พลาดได้แค่ 5 ครั้งเท่านั้น แต่ผมเชื่อว่าผู้เล่นทุกคนทำได้อย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าผู้เล่นคนไหนยังไม่รู้ว่าคำไหนคือคำเขมรบ้าง ก็สามารถดูเฉลยได้หลังจากนี้เลยนะครับ โดยด่านที่ 1 กับด่านที่ 2 เป็นเหมือนการทดสอบความรู้เบื้องต้นเรื่องคำยืมภาษาเขมรครับ ต่อไปเป็นด่านที่ 3 ผู้เล่นทุกคนจะได้พักสักครู่หนึ่งครับ เพื่อหยุดทบทวนคำยืมภาษาเขมร เราไปต่อกันที่ด่านสุดท้ายกันครับ นั่นคือด่านฝึกคิดพิชิตคำเขมร ด่านนี้แหละครับที่ท้าทายความสามารถของผู้เล่นมากๆ โดยผู้เล่นทุกคนจะต้องสะสมเหรียญจากด่านแรก เพื่อเปิดด่านต่อๆไป ซึ่งแต่ละด่านก็มีจำนวนเหรียญให้สะสมแตกต่างกันนะครับ และสุดท้ายเรามาวัดกันว่า ใครมีเหรียญสะสมมากกว่ากัน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ บาย